โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งใน StormyKnight นะ วันนี้โชว์หน้าแล้วนะครับ ก็กลับมา ทำคลิปเต็มสูบแล้วนะครับ <coughs> ถอยแท็บเล็ตมาใหม่นะ ต้องหาตังค์ไปคืนก่อน กิววอทำ กิววอธรรมดาไม่ต้องรีบนะ กิววอซีกดีกว่า <coughs> ตอนนี้สีแดงออกนำนะครับ และเรากันบ้านได้ไหม กันบ้านเป็นศูนย์แล้วนะครับ อยู่อันดับเกือบสุดท้าย เขา mark อะไรไว้ให้เราไหม ไม่มี mark สักเบิดเลย เราตีบ้านใกล้สุดก่อน เดี๋ยวเราใช้ทีมช้านะครับ อันนี้เป็นทีมบุก arena ผมนะ ลูลู แล้วก็ ดี เค ลม นะทุกตัวช้าหมดเลยนะครับ อันนี้สองเคาน์เตอร์หนึ่งวิวนะครับ เมน speed ลูลูก็เหมือนกันนะครับ speed หกเอง แล้วก็ สองวิวนะครับ <coughs> อ้าวโห อ่าค่าค่าค่าออกก่อน เอ๊ะได้ฮิวทุกตัวเออได้ปีกทุกตัวนะ จัดการเจ้าอารมณ์ แรงนะเนี่ยถ้า ถ้าสองแพนด้าเพราะเลือดมันเยอะมากนะ เราไม่ต้องกลางปีกนะ คราวนี้เสือก็ง่ายแล้วนะเสือมันตีแรงตาม speed นะ พอเจอดีเคลมกด speed เป็น ศูนย์เท่ากันก็สบายเลย โอเค กดเสือแล้วก็ จี จี แล้วนะครับ ใครจะลอกก็ใช้ได้นะครับทีมนี้ไม่ ขี้เหร่นะ แต่ลูลูไม่น่าจะ ไม่น่าจะอยู่ ครบ skill แบบนี้นะแพชหน้า อันนี้เร่งนะเรามีแพนด้านะเขาเขาสองเร่งเลยนะ เราน่าจะได้แทรกไหม แย่แล้วนะ สตันไม่ตันนะ โอเค คราวนี้เราก็หมดกังวลเรื่องอารมณ์นะมีปีก ตีคลิเราก็เขาได้เกรดเราก็ได้เกรดเหมือนกันนะบู๊บา ก็ออโต้ได้แล้วนะครับ ไฟตีแรงอยู่นะ จะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เท่าไหร่นะ สี่ดาวไหม ก็ยังเป็นห้าดาวอยู่ ผมขอที่ระบายสี่ดาวออกก่อนแล้วกันนะ ขอใช้สี่ดาวเข้าบ้านยากสุดแล้วกันนะครับ ผมมีสองเซตอะผมมีสไนป์ผมมีเตาแสงสองตัวนะครับ ก็ เซตนี้ค่อนข้างดีนะครับ เลสร้อย ก็ไว้เหมาะกับ สู้กับสไนไฟฝั่งตรงข้ามนี่แหละครับ ก็อย่างน้อยๆได้เก็บสองทีมนะ ส่วนไอ้ พินผมก็เลสร้อยนะครับ สวย หมดอมตะไปแล้วหนึ่ง เป๊ะนะครับ เราทั้งกันตายแล้วก็ ต่อให้ตายก็ยังมีถัง E นะครับ อันนี้คือทีมวอลธรรมดาหลักผมเหมือนกันด้วยนะ เล่นง่ายดีนะครับ เพราะสไน skill หนึ่งมันนะไม่สนใจพวก buff บนหัวศัตรูเลยนะตีคิแสกหน้าไปเลย มันจะมี buff กันคลิกันอะไรไม่รู้แหละไม่สนใจครับ เนี่ยครับ ยิงขี้ใส่หน้าเลยเห็นไหม ไม่ว่าจะเอ็กอะไรมาก็ล้างนะครับ นี่ครับมีกันคลีเหรอ ลงไปนั่งครับน้องยองเหลา เชี่ยว เชี่ยว เรียบร้อยครับ ก็จะกินสี่ดาวได้สองทีมนะ ตีบ้านยากให้เพื่อนแล้วกันนะอีกทีมหนึ่งผมใช้ฟานทีมนี้จะ save น้อยกว่านะ ผมอยากทำเออผมต้องทำพินลงอีกตัวแหละมาเล่นทีมเมื่อกี้ เพราะว่าพินมัน save กว่านะ ชิงอมตะหลุด ครั้งที่หนึ่งนะ นี่ครับเห็นไหมมันมันไม่ค่อย save เท่าไอ้ทีมเมื่อกี้นะทีมเมื่อกี้คือ save จริง เด็กขนาดนี้ ตายเออโอเคอย่างนี้ก็สบายแล้ว ลงไปยอง บัฟฟานมาแล้ว อันนี้ก็จะดีตรงที่มีบัฟปีกนะเอ้ยมีบัฟดาบนี่แหละครับ เบาไป ยิง กินดีกว่า ไม่ตาย มันไม่คีข้ามท่านะไม่ได้คีง่ายๆด้วยยุคนี้นะ ก็ยังจะตีนะมันเห็นมันเกาะแตกไง ติดกันตาย เสียเวลามาก ตาย ไม่เล่นแล้ว ตีไปเลย เจ้าได้ตายไปแล้วพี่ลม โอเค โอ้โหวินยี่สิบนะ ทีมนั้นดูร้าย เฮ้ย เฮ้ยโหเร็วมาก ไม่ธรรมดาเลย ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ให้ตายเถอะ ห้าวินแล้วนะ ทีมนี้ อืม เสือลมน่าจะทนไม่ไหว หาธาตุลมเหนียวเหนียวมา เป็นกระสอบทรายให้ฟินิกซ์ก่อน อืม ไหวแหละ สืบสืบ ซับ สืบสืบ สืบไอ้เชี่ย โอ้โห ดูเอ็กซ์ด้วยนะ โอ้โห โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ดูมันเอ็กซ์ โอ้โห ดู ดูมันเอ็กซ์ทุกทุกตัวเลยนะ เล่นมากอะ โอ้โหเกาะแตกข้ามธาตุขี้ด้วย ทุเรศเกินไปแล้ว ดูดิมันเอ็กแบบทุเรศมากเลยอ่ะ mechanic เกม มันจะเอ็กทุกครั้งที่มันเข้า turn ไม่ได้ แล้วก็แต่ข้ามธาตุคีด้วย โอ้โห เออ เนี่ย ทีกูเอ็กอะทีละหนึ่งทีละหนึ่ง โอ้โห ตายไปเลยมึง เสียง ไป โอ้ ไม่ติดตัวสำคัญด้วยนะ โอ้ ไม่ติดอะไรเลยเลยร้อยปะเนี่ย ไม่ติดอะไรเลย นี่คือใส่สตัน โอ้โหดูมันโดดครับ โดดโหดเหมือนกดกรู โอ้ เหลือแพนด้าจ้า โอ้ ไม่ตาย ไม่เจอเลย จริงดิ เออ ยังดีโอ้โหมัน เลทเท่าไหร่วะนะ คือบอมมืดผมเลทร้อยนะ หัวร้อนเลย ร้อนเลยนะ ชีส ปืดอ่าโอเค สู้เขาอุ้ยอุ้ย เชี่ย <laughs> มึงเอ็กขนาดนี้ โอ้โห เอาอะไรไปไหวก่อนกูฮิวก่อนแล้วกันนะ เอาอะไรไปไหวก่อนโอ้โหทุเรศมากเลย ตายอันนี้ต้องตายตายเออไม่ตายก็ไม่ไหวแล้ว เอ็กอะไรน่าเกลียดขนาดนั้น ดูมันเอ็กดิ ที่บ้านมันเคยยีกหรือไง กดกดรีสกิลไปทำไมนะ เออ เดี๋ยวนะ หมดยังนะ เราคิดว่าไหวอ่ะเดี๋ยวเอาจิน หักดาบเอาเนาะ เดี๋ยวเราไม่รู้ว่า ไอ้ ดี เค น้ำมัน ยังไงสิอ่าอย่างดีเคน้ำก็เท่า ไม่เท่าไหร่นี้ไม่เท่าไหร่นี้ ไม่เท่าไหร่นี้ ไม่เท่าไหร่นี้ แต่จะเจ็บนิดนึงนะ ห้ามฮิวซิอ๋อมันแก๊สซิ่งหมดเลยนะ เดี๋ยวบัฟบัฟตัวเองก่อนนะ อ่าเปลี่ยน อย่างดีนะ มีห้ามฮิวอยู่นะ อ่ะโอเค อุ่นใจ เหมือนแก้รูนไปปะวะ เออ ลืมไปว่าแก้ไอ้ ริวมันช้ากว่าเสือไปแล้ว ได้แหละ โอ้โห อื้อหือ X สามทีจ้า เบาๆ แล้วเป็นอะไรกับการเกาะไม่แตกนะแพนด้านะ เล่นเลนร้อยก็ทุกคนหรือไง โอเค สิบวิน เย่ไปกิววอธรรมดาต่อ เอ๊ะ ทำไมเน็ตช้า เฮ้ย ไอ้ เออฉันจะได้ชุบโจขึ้นมาจะใช้งานหน้าอยู่แม่ ขอย่องลงไปก่อน ปาบเขาให้สวยๆลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไม่ติดดีบัฟอยู่แล้ว ลงไปนั่งสวยๆอย่าเพิ่งเมินอย่าเพิ่งเมิน เด็ดร้อยเหรอแม่อุ๊ย นิดเดียวเอง ชนะแล้ว แปะ ป้าบก็ให้สี่หมื่นสามนะไม่มีบัฟดาบ แต่ก็พอแล้วนะ ส่วนทีมนี้ก็ใช้ทีมนี้นะ จริงๆผมมีคอมโบอีกทีมหนึ่งเดี๋ยวรอ สลับรูนฟรีต้นเดือน เตียนวิท เตียนวิทเถอะออโต้และเตียนวิทเถอะ ยิ่งทีมนี้ยิ่งไม่แพ้ยักษ์เลยนะ ยิ่งเป็นอนูบิสก็ชอบเลยเพราะว่าอนูบิสเกราะอนูบิสบวกสื่อไอ้บวกวูฟน้ำนี่คือไม่แพ้อะไรเลยนะ แต่เราต้องยิง เราต้องยิงพินให้โดนให้ตาย โอเค ตายแน่ๆ แม่งเข้าไปสามดอกเลยครับ <laughs> จริตโอดีนนี่คือแรงจริงนะ ทีเดียวถึงตายนะครับ นี่นี่ก็ไม่คิดอะไรมาก กระสุนวงจักรครับ ปับ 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 ลบเกียร์ไม่ติด โอ้โห ทีเดียวครับ สับสับ สวย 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 โอเค ก็จบกับการกิววอร์สำหรับอาทิตย์นี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปตีตัดอีกคลิปหนึ่งไปตี rta แบบ Special League กันนะครับ